สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่อง E เปียอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แก๊ง E เปีย มากิน kfc เนื่องจากว่าเลิกงานเร็วนะจ๊ะ แล้วหิว ก็เลยมากิน kfc นะจ๊ะ วันนี้เรามากันห้าคนนะคะ สั่งชุดใหญ่ไปเลยจ้า พอ kfc มาถึงนี่ก็ตั้งหน้าตั้งตากินเลยจ้า ไม่ได้สนใจใครเลยค่ะ ตัวกลมๆกันทั้งนั้นเลย แล้วก็กินไปคุยไปตามภาษาแก๊งเรานะคะ กินไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆ สนุกเฮฮาหลังเลิกงานจะได้ไม่เครียดนะคะ เหมือนพักผ่อนสมอง กินไปสักพักก็เริ่มรู้สึกเริ่มอิ่ม เริ่มตึง เริ่มแบ่งให้เพื่อน เริ่มโยนให้คนนั้นคนนี้แล้วนะคะ เริ่มมองหน้ากันแล้วว่า ใครจะกินชิ้นต่อไป กินชิ้นที่หนึ่งยังโอเค ชิ้นที่สองเริ่มจุกแล้วจ้า แต่เราก็ยังสู้ต่อ เรายังจิ้มกันต่อไป กินกันต่อไป บางทีก็คุยกันรีวิวอาหารไปอย่างนั้นอย่างนี้ เฮฮาขำขัน ตามประสาแก๊งเรานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามแก๊ง E เปียนะคะ แล้ววันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ